3 ธาตุอาหารที่ส่งเสริมการกระตุ้นแตกใบอ่อน หรือว่ากระตุ้นการทำใบค่ะ สวัสดีค่ะ เปิ้ลพลังใบค่ะ สวัสดีและก็ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะคะ ช่องของ YouTube ของเปิ้ลพลังใบและเพจเกษตรอินทรีย์กับเปิ้ลพลังใบค่ะ วันนี้หลายท่านนะคะต้องการที่จะกระตุ้นเสริมสร้างการทำใบหรือว่ากระตุ้นใบอ่อนค่ะ เป็นธาตุอาหารที่จำเป็นมากเลยทีเดียวค่ะ ในการ ช่วยกระตุ้นนะคะส่งเสริมการแตกใบอ่อน หรือว่าการทำใบได้ดีนั่นก็คือ 3 ธาตุอาหารพืชที่สำคัญในการช่วยกระตุ้นการแตกใบอ่อนค่ะธาตุอาหารตัวที่ 1 นั่นก็คือนะคะแมกนีเซียมค่ะนะคะแมกนีเซียมนะคะจะช่วยนะคะเขาเรียกว่าเสริมสร้าง คลอโรฟิลล์นะคะเสริมสร้างคลอโรฟิลล์นะคะในการกระตุ้นการแตกใบอ่อนได้ดีเซียมมีคลอโรฟิลล์เนาะในการช่วยให้พืชสังเคราะห์แสงได้ดีนะคะในการที่ช่วยให้พืชสังเคราะห์แสงได้ดีค่ะ ตัวที่2นะคะตัวที่2นั่นก็คือสังกะสีค่ะนะคะตัวที่2นั่นก็คือ สังกะสีค่ะ ตัวสังกะสีนั่นจะมีเขาเรียกว่ามีเอนไซม์ค่ะนะคะมีเอนไซม์ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์เนาะตัวสังกะสีจะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ของพืชค่ะ และนะคะตัวที่ 3 นั่นก็คือไนโตรเจนค่ะไนโตรเจนนะคะ ไนโตรเจนนะคะเป็นส่วนประกอบของโปรตีนและก็กรดอะมิโนต่างๆที่พืชต้องการค่ะนะคะในการ กระตุ้นส่งเสริมการแตกใบอ่อนค่ะจำเป็นจะต้องใช้ธาตุอาหาร3ธาตุนี้นะคะในการกระตุ้นการแตกใบอ่อนนะคะจำเป็นจะต้องใช้3ธาตุอาหารนี้ค่ะซึ่งมีความจำเป็นต่อพืชมากเลยทีเดียวค่ะในการทำใบหรือว่าการแตกใบอ่อนนะคะย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะในการที่จะทำส่งเสริมการแตกใบอ่อนได้ดีนั่นก็คือนะคะ1นะคะก็คือธาตุไนโตรเจนค่ะไนโตรเจนนะคะมีโปรตีนแล้วก็มีเขาเรียกว่ากรดอะมิโนที่จำเป็นสำหรับพืชค่ะนะคะ ซึ่งพืชจำเป็นที่จะต้องได้รับค่ะนะคะจะทำให้นะคะส่งเสริมพัฒนาการแตกรัดใบอ่อนได้เป็นอย่างดีค่ะนั่นก็คือไนโตรเจนค่ะธาตุอาหารตัวที่2ค่ะธาตุอาหารตัวที่2นั่นก็คือสังกะสีค่ะนะคะสังกะสีนั้นนะคะจะช่วยทำให้พืชเขาเรียกว่านะคะกระตุ้นเอนไซม์ของพืชได้ดีค่ะนะคะสังกะสีนะคะจะช่วยกระตุ้นเอนไซม์ของพืชได้ดีค่ะนะคะตัวที่3นั่นก็คือแมกนีเซียมค่ะแมกนีเซียมนะคะเป็นตัวที่ส่งเสริมนะคะเสริมสร้างคลอโรฟิลล์ค่ะในการพัฒนาการนะคะกระตุ้นการทำใบ จะทำให้ใบแตกใบอ่อน แล้วก็ใบอ่อนมีความสมบูรณ์ มีโครงสร้างที่แข็งแรงค่ะนะคะจำเป็นจะต้องได้รับธาตุอาหาร 3 ตัวนี้ไปช่วยด้วยค่ะนะคะจะทำให้พืชนะคะแตกรัดใบอ่อน โครงสร้างใบมีความสมบูรณ์และก็แข็งแรงดีค่ะ วันนี้นะคะฝากไว้สำหรับท่านที่ต้องการที่อยากจะได้นะคะผลิตภัณฑ์นะคะไปช่วยกระตุ้นแตกใบอ่อน ไปช่วยกระตุ้นการทำใบให้กับพืชอยากมีความสมบูรณ์ค่ะ อย่าลืม3ธาตุอาหารนี้มีความจำเป็นมากเลยทีเดียวค่ะคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวคุณเองแล้วก็สำหรับผู้อื่นค่ะ คุณจงกดไลค์คุณจงกดแชร์ออกไปให้คนอื่นได้รับรู้ได้รับทราบเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาให้กำลังใจค่ะนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าทำเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกคนอีกค่ะ สวัสดีค่ะ